สิพาอ้อมเนี่ยคือกิน
สวัสดีค่ะมื้อนี้ลูกอิสานบ้านนาสิพามา เบิ่งยายเฮ็ดหยัง
อ้อมเนี่ย
อ้อมเพียเนี่ยแต่ นี่พี่น้อง เนี่ยซอยแล้ว
อ้อมซีน
อ้อมซี้น คนลาวเอิ้นเนื้อนี่เอิ้นซี้นนะพี่น้องอ้อมซี้นว่าซั่นว่า อันนี้ซี้นซอยแล้ว อันนี้ก็ขี้เพียมันเตี่ยเพีย
เพีย
ส่วนประกอบมันแล้วก็ ข่าตะไคร้ใบบักกูด
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด น้ำปลาชูรสลงไป
นี่ น้ำปลาชูรสลงไป
เรื่อง
มันสิไปแข็งมันสิละลายง่ายบ่ไปออกจากช่องฟิตคักๆนะ นี่พี่น้อง
ต้องฟีดมันละลายแล้ว
เดี๋ยวไปเบิ่ง
ใส่กระทะ อันนั้นอันนั้น
ยายเราสิเอานี่ไปใส่หม้อในหม้อมันสิมีหยังแหน่ ยายนั่งแล้วก็ลุกลำบากลำบากเด้อค่ะ นี่
ใบมะกรูดกับหน่วยบักพริก ตะไคร้ตะข่าลงไปเกลี่ยก่อนเลยค่ะ
ยายบอกว่ามีในหม้อนี่ก็มีข่าตะไคร้ใบบักกูด พริกหน่วย แล้วก็เกลือ
เกลี่ยลงไปจักหน่อย
แล้วก็เกลือซั่นแล้วว่า เกลือรส
ยายนี่สิสุก
ไว้บนสีสูบเห็ด
เห็ดตะไคร้
ทางนั้นสิซุปเห็ดตะไคร้ว่าซั่นว่า
เอาคุณสู้ใส่จักหน่อยกันเด้อค่ะ
มาเบิ่งเอา
ยาย ทาง
อย่างสิ แต่ว่า
เดี๋ยว ทำทีละอย่าง
เออ
<laughs> นี่แล้วว่าใส่ ยายบอกว่าใส่คุณสู้จักหน่อยว่าซั่นใส่แล้วเรียบร้อย
หมอว่าท่านเดือด
ร้อยหม้อเดือดติบัดนี้ ยายบอกว่าต้องใส่น้ำหน่อยๆเพีย
ใส่อยู่เดี๋ยวมันบ่หลายเว้ย
พอ อุจุเพียบ่หลายแล้ว
จักเดียว
ยายก็เลยใส่น้ำหน่อยๆว่าซั่นอันนี้หยังนี่รสดี
เอาบ่ขอ รสดีบ่คือรสห้าง
รสดี
เอา
กำลังเดือด
ใส่ผงชูรส
ก็บ่ให้ทายเสีย
บ่ให้ทายอย่าไปทาย
<laughs>
กินแต่สู้รสบดอ่ะ
หัวล้านหมดละบ่ว่าติเขาสิว่าล่ะ <laughs>
เอาใส่ กระทะดาเอาเด้อเหรอยาย
เนาะ กระทะอยู่ใส่เอากระทะ
เอาไว้ก่อน เดี๋ยวกระทะเดี๋ยว
พี่น้องหม้อกำลังเดือดเดือดแล้วหม้อเดือดแล้ว
อันนี้ก็จะให้
มา ห่วงจัง
หม้อเดือดปะนี่ ยายเฮ็ดหยัง โดนยายสิกี้พริกกัน
จี้
ยาย
ซุป
เร็ว
สิดาดอัน เฮ็ดตะไคร้ตะไคร้ยายมันเข้าซองฟิต
โอ้ เห็ดตะไคร้เอาออกมาจากช่องฟรีซก็เลย
มันไปนอนซองฟิต เอาไปจี้แล้วมันบ่เย็นโอ้มันบ่ฮ้อน
มันร้อนก็เลยสิดาดเอา
เลยสิเอากระทะดาดเอา
ดาดให้มันละลาย เขาท่า
เปื่อยๆ
เหือ
โอ้ยสดแตกปุดๆเลย
ตำพริกกับบ่นางเด้อค่ะ
เอา โอ้โหโอ้โห ไม่แน่อยู่ได้หลายยะหลง
เขาว่าใครแน่
หม้อฟดแล้ว
300 380 80
ยาแก้
ไม่ใช่60
ไปฉีดยาแก้ปวดขานี่นะหม้อฟดแล้วยายเอาเนื้อมาลงค่ะ เอาซี้นว่าซั่นยายว่ามันเนื้อคนลาวเอิ้นซี้นว่าซั่นว่ะ
ลาวจริงๆ
<laughs>
ไปยืดเลยนะ
ซี้นมาลง นั่นดาดเห็ดตะไคร้ทวนๆ
เอาไปใส่ เอาน้ำหยอดอีกที่ได้เนาะ
มันก็สิ รอให้เนื้อสุกรอให้เนื้อสุกก็สิเอาอันนี้ใส่แต่ เอาอันขี้เพี้ย
เดี๋ยวใส่บ่ได้บุกคักดอกก็ลวกๆมันค่อยบ่หยาบ เอาขอลืมตำกระเทียมใส่เจ้าคือบ่บอก
โอ้ ยายว่าลืมใส่กระเทียมว่าซั่นพี่น้องกระเทียมอีกอย่างหนึ่งเด้อพี่น้อง ถ้ามีหัวหอมแดงก็หัวหอมแดงนำค่ะ
หอมใหญ่จะใส่เฮ้ย
หัวหอมใหญ่มันสิออกรสชาติอีกอย่างหนึ่งบ่อร่อย
มันบ่แซ่บคือหัวหอมหน่อย
มันบ่แซ่บคือหัวหอมหน่อย ถ้าอยู่ในครัวเรามีกระเทียมกระเทียมมันต้องมีทุกครัวล่ะค่ะแต่เราก็ใส่กระเทียมนำ หัวหอมแดงนำ
กินบ่ขาดดอกกระเทียมขาดบ่ได้
อันนี้ยายก็สิ พออันเนื้อพออันนั้นแล้วยายก็สิเอาอันเพี้ยมาใส่ เอาน้ำมาเติมจักหน่อยเพราะว่าน้ำมันน้อยว่าซั่นแล้วว่า
โพด
มันสิซดน้ำบ่แซ่บ
มันก็นั่นเดือด
ถ้าน้อยหลายมันก็ซดไปสองสามคำน้ำหมดเสียดาย หอมเห็ดตะไคร้เลยนะ
ก็ยังเย็นจืดๆอยู่
ผ่อนไฟลงพอหิมฮีนี่ เออ
เนี่ย
ฟดอ้วๆแล้ว
เขียนต้องกันสิ
ผ่อนแก๊ส เนื้อสุกหลายก็ เหนียว
ปิดเลยก็ได้เนาะ
พี่น้อง ยายแล้วสิเอาเพียมาใส่พี่น้อง แม่นบัดนี้ เอาเพียมาใส่ค่ะ นี่ถุงเพีย อุขี้เพียพี่น้อง
โอเค ตรงอ่อนถูออก
อุเอาคนลาวเอิ้นอุ อุขี้เพีย
เพียขี้
อุเพียเนี่ยงัว นี่ แค่นี้ ต้องปรุงอีกใช่ปะ แค่นี้ก็เสร็จใช่ไหมซิมก่อนสิ
ชิมก่อนติ พอดียัง
ก็เฮ็ดง่ายๆเด้อเนาะ โอ้ไป
สีจางๆ
สีจางๆ ยายว่าสีจางๆ
เดี๋ยวก็เลี้ยวเลี้ยวเดี๋ยวก็เลี้ยวเลี้ยว
งาน แค่นี้ก็เสร็จแล้วพี่น้อง ใส่น้ำปลานิดหน่อย
ไม่ใส่น้ำปลาเนาะ พอแล้วฮะนี่ ซอยโรงเรียนวัด
แค่นี้เสร็จแล้วจ้า อุเพีย เนี่ยงัว
เดี๋ยวหอมใส่ก่อน
สูตร ยายเคน
ยายลืมหอม
ไง ยายลืมหอมมาสั่นว่าหอมผักชีพี่น้อง ขาดไปได้อีกอย่างหนึ่งคือหอมผักชี
บาดมีดที่ดวงหน่อย แต่บาดมือผู้ขาดเลย
ยายลืมหอม ขาดหอมบ่ได้แล้วว่ะ เนี่ย
เรียบร้อยแล้วหอม
แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วพี่น้อง อุเพียสูตรยายเคนพี่น้อง แค่นี้ก็เสร็จแล้วหน้าตาออกมาเป็นจังซี่ค่ะ นี่
แซ่บ
แต่แซ่บ ยายบ่กินเผ็ดยายเลยใส่พริกเม็ดพี่น้อง นี่นะ นี่จ้ะ หน้าตามันออกมาเป็นจังซี่ค่ะ อุเพีย สูตร ยายเคน แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ อย่าลืมกดติดตามลูกอิสานบ้านนาเด้อจ้า ขอบคุณค่ะที่ชมคลิป สวัสดีจ้า
อะไรจ๊ะ ผงหมัก